แตกตัวเลขหวยหนึ่งกันยายนถึงสิบหกกันยายนบังเอิญตรงแม่น้ำหนึ่งงวดล่าสุด คอหวยนักเสี่ยงโชคห้ามพลาด แตกตัวเลขปฏิทินหวยหนึ่งกันยายนถึงสิบหกกันยายน บังเอิญไปตรงแม่น้ำหนึ่งงวดล่าสุด วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเหลืออีกสิบวันสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งกันยายนหกสี่เตรียมออกรางวัลทั่วประเทศ ซึ่งเลขเด็ดเลขดังหนีไม่พ้นนักใบ้หวย และนักแนะแนวทางเสี่ยงโชคอาทิแม่น้ำหนึ่ง ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพปฏิทินหวยหรือปฏิทินหวยจีนที่มีตัวเลขกำกับอยู่ตัววันที่หนึ่งและวันที่สิบหกในปฏิทินโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์ภาพปฏิทินย้อนหลังเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ไปจนถึงสิบหกกันยายนหกสี่มีดังนี้ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ในปฏิทินเลขเจ็ดแปดหกเก้าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง และเลขท้ายสองตัวหกเก้า วันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่ในปฏิทินคือเจ็ดเก้าสองห้าสามผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งออก ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์ และเลขท้ายสองตัวสองสาม หนึ่งกันยายนหกสี่เลขในปฏิทินคือเก้าเจ็ดสามหนึ่งเรียบเรียงได้คือศูนย์เก้าเจ็ดสามหนึ่งวันที่สิบหกกันยายนหกสี่เลขปฏิทินคือห้าสามเก้าแปดเรียบเรียงได้คือห้าสามเก้าแปด สิบหกกรกฎาคมหกสี่เลขปฏิทินคือหนึ่งห้าสี่เจ็ดสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งคือห้าห้าหกเจ็ดสองห้าเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์วันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่เลขในปฏิทินคือศูนย์สองสี่หกเก้าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งคือเก้าหนึ่งศูนย์สองหกเลขท้ายสองตัวคือหกเก้าวันที่หกสิงหาคมหกสี่เลขในปฏิทินเก้าห้าแปดศูนย์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งคือศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์เลขท้ายสองตัวคือสองสาม หนึ่งกันยายนหกสี่เลขปฏิทินคือสามศูนย์แปดเก้าเรียบเรียงได้คือสามศูนย์แปดเก้า สิบหกกันยายนเลขปฏิทินคือเก้าแปดศูนย์สองเจ็ดเรียบเรียงได้คือเก้าแปดศูนย์สองเจ็ดขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bright Today